สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะพามาเที่ยวตลาดเซฟวันนะคะ ที่โคราชนะคะ อาหารของกินเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิทุกคน อืมแซนด์วิชขนมปัง มีรองเท้านะคะ แฟชั่นต่างๆนะคะ ที่สำคัญที่เนี่ยอาหารเยอะมาก มีเค้กร้านนี้นะคะสามชิ้นห้าสิบบาท โอ้โห ถูกมากเลย <laughs> นะคะ
ทั้งร้านเลยเหรอคะสามชิ้นห้าสิบ
นี่จัดไปเลย
ว้าว
สามก้อนนะคะ อาหารซีฟู้ดก็มีเยอะแยะเลยนะคะ โอ้โห ของกินเพียบเลย หมึกไข่ อืม แล้วก็มีหมูย่างไก่ย่างนะคะ นี่ เค้กบราวนี่ ไปต่อเลยทุกคน ของกินไม่หมดแค่เนี้ย วันนี้ได้ของติดไม้ติดมือไปเยอะมากเลยนะคะแต่ดีกับพี่จันนะคะ
อือหือ
อ๋อโห วันนี้กินพุงกางไปเลย กลับบ้านนะคะ กลับที่พักฝนก็ตก <laughs> Good night กันนะคะ ตลาดเซฟวันโคราชก็แค่ปากซอยนะคะ